สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าตอนนี้น้องตีก็มาถึงตลาดเช้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่คิวรถนะคะอันนี้น้องตีก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ที่คิวรถเมล์อยู่ที่ประเทศลาวนะคะนี่คิวรถเมล์ตลาดเช้านะคะทุกคนจะรวมกันอยู่ที่นี่ก็มีหลาย หลายเขตนะคะอย่างเช่นดงโดกนะคะ ท่างอน เวินคำเนี่ยแหละค่ะทุกคนแล้วก็สะพานมิตรภาพไทยลาวหรือหลายสาขาอยู่นะคะทุกคนหรือจะไปดงคำสร้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะก็มีหลายสายที่มารวมตัวกันขึ้นอยู่ที่นี่นะคะแต่ส่วนมากก็จะเป็นรถนะคะระหว่าง เขตอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงคิวรถตลาดเช้าแล้วนะคะนี่ค่ะบรรยากาศคิวรถตลาดเช้า นะคะ ก็จะไปต่อที่อนุสาวรีย์กันเนาะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อนุสาวรีย์กันก่อนแล้วค่อยกลับไทยกันนะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่คิวรถเมล์หรืออยู่ที่ฝั่งลาวนะคะนี่คือคิวรถเมล์ตลาดเช้านะคะหลายคนอาจจะเคยเห็นหลายคนอาจจะได้มาสัมผัสโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยนะคะทุกคนได้มาสัมผัส
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อจะไปขึ้นรถไป อนุสาวรีย์ เดี๋ยวเราไปเที่ยวอนุสาวรีย์กันนะคะทุกคนว่า ค่ารถจาก ตลาดเช้าไปที่อนุสาวรีย์เท่าไหร่ด้วยระยะทางประมาณสักสามกิโลนะคะ สักสามกิโลเนี่ย เพื่อจะไปถึงอนุสาวรีย์ <laughs> นะคะโอ้ย เดี๋ยวนะ คน ไม่ถึง ไม่ถึง เดินไปก็เหนื่อยมากก็เหนื่อยนึงนะ
สามล้อสามล้อบอกไปเที่ยวประตูซ้ายบ่ท่านหลวงบ่
ไปประตูใส่เท่าไหร่
แล้วจะไปเที่ยวว่าไปไปหม้องไหนแน่
ไปแต่ประตูใส่ล่ะ
ไปหันแล้วก็กลับมานี่มา
อืม เท่าไหร่
ใช่หูกัน
เดินรับลมชมวิวกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าก็ไม่ไกลประมาณสักสองกิโลนะคะกว่า สองกิโลถึง อนุสาวรีย์ประมาณสองกิโล ก็เดินชมเดินชมวิวกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพาเดินนะคะทุกคน นะคะก็จากนี้ไปถึงประตูไซก็ประมาณสองกิโลเนาะออกกำลังกายกันก็แล้วกันนะทุกคน
นี่แหละค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่ตลาดเช้านครหลวงเวียงจันทน์นะคะหรือว่าเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งคือตลาดขัวดินนะคะจุดนี้นะคะทุกคนที่เห็นรถจอดเยอะๆนี่จะฝากรถนะคะเป็นจุดฝากรถอ่าต้นหน้าตลาดอันตนส่วนนั้นก็จะเป็นตลาดเช้านะคะเป็นตลาดเช้าชั้นสองนะคะอันนี้เพิ่นจะเรียกว่าตลาดขัวดินจุดจอดรถที่ฝากรถนะคะได้เสียเงินนะคะทุกคนได้เสียเงินนะคะจอดรถอยู่ที่นี่นะคะอาแต่น้องตีเองก็ไม่รู้ว่าคันละเท่าไหร่นะคะก็ประมาณคันหนึ่งประมาณสามพันหรือสามสี่สิบพันกีบอย่างเงี้ยล่ะค่ะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นจุดจอดรถนะคะจะเป็นแต่ช่วงตอนเช้านะคะน่าจะเป็นแค่ช่วงตอนเช้าที่เพิ่นเก็บตังค์นะคะทุกคนเพราะว่าส่วนมากก็จะมีแม่ค้าสาวขายเนาะมาจอดรถคนมาซื้อข้าวซื้อของอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็มาฝากไว้นะคะมาฝากไว้จะได้มีผู้ดูแลให้นะคะเพิ่นก็อันนี้เพิ่นเขียนว่าอะไรเนี่ยน้ำใจวันชาติที่สองธันวามั่นยืนนะคะอันนี้นะเพิ่นเขียนเมื่อตะกี้นี้นะคะนะคะอันนี้ตอนนี้นะคะทุกคนดูบรรยากาศจุดนี้แล้วนะคะน้องตีก็จะพาทุกคนเข้าไปหาอะไรกินไปหาซื้ออะไรกินที่ตลาดขัวดินหรือว่าตลาดหนองจันนะคะทุกคนเนาะว่าจะเป็นบรรยากาศแบบไหนแต่ว่าสายแล้วแม่ค้าเขาคงไม่นั่งรอตีหรอกนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะตึกตรงซ้ายมือที่เราเห็นนั่นก็จะเป็นสถานที่ราชการนะคะทุกคนนะคะก็จะมีทางเข้าตลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เพิ่นจอดรถละค่ะทุกคนก็ข้างหน้าก็เป็นไฟแดงเป็นสี่แยกนะคะเป็นสี่แยกที่จะเราสามารถแยกนี้นะคะทุกคนก็ถ้าตรงไปเราก็จะไปพระธาตุหลวงก็ได้นะคะจะผ่านตรงพระธาตุหลวงเข้าไปตลาดเรียกแต่ก่อนก็จะมีตลาดธาตุหลวงตลาดขัวดินนะคะตรงที่น้องตีอยู่นี่จะเป็นตลาดขัวดินนะคะนี่แหละค่ะนี่คือถนนอยู่ที่ตลาดโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในตลาดแล้วนะคะนี่ก็จะก็เพิ่นจะขายพืชผักผักส่วนใหญ่เนาะทุกคนถ้าพูดตามตรงก็คือขนาดข้าวผักหอมผลไม้รากไม้นี่จะนำเข้าจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนสินค้านี่นำเข้าจากประเทศไทยนะคะเนี่ยที่ขายอยู่ตรงนี้นะคะข้าวเหนียวขนาดข้าวเหนียวข้าวเจ้าบางจุบางจำพวกนะเพื่อนก็ยังนำเข้าจากประเทศไทยทั้งที่ว่าลาวก็ผลิตเป็นนะคะแต่ว่าเพื่อนก็อ่านี่เป็นแบบตลาดเพื่อนก็เลิกตลาดแล้วเพื่อนก็เก็บขยุงขยะใส่ถุงอะไรไว้นะคะคือเลิกตลาดตอนเช้ามันก็จะเป็นตลาดสดนะ
ตอนนี้เลาะอยู่ตลาดเช้านะคะ นี่เป็นตลาดอ่าขัวดินคนตลาดหนองจัน อ่าเลาะซื้ออันใดไปกินกันละ มันปิดเปิดปิดเลย แม่ค้าเพิ่นก็ ปิดร้านหมดแล้ว
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะคะเราก็เดินออกไปสู่ เส้นทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อตะกี้นะคะทุกคนก็จะมีขายผ้าเป็นเม็ดค่ะเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็แม่ค้าชาวขายอยู่ที่นี่นะคะส่วนมากเนาะ จุดขายของเพิ่นตั้งแต่ตลาดเช้าจนถึงคิวรถนะคะแต่ตอนนี้น้องตีจะพาทุกคนไป ที่อนุสาวรีย์นะคะอันนี้จะเป็นจุดไฟแดงหรือว่าจุดสี่แยกไฟแดงนะคะ เราก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งวันนี้น้องตีก็จะพาทุกคนเดินไปนะคะพอดี พูดถึงเรื่องค่ารถค่อนข้างจะถ้าพูดตามตรงก็คือว่าแพงอะค่ะทุกคนค่ารถจากตลาดเช้าไปที่ เรียกว่าไปที่ อนุสาวรีย์อะค่ะทุกคน อ่าเพิ่นจะเอานำตีสองแสนกีบนะคะสองแสนกีบก็จะประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะคะระยะทางว่าไกลไหมน้องตีว่าสักประมาณสักสองกิโลนะประมาณนี้นะคะสองกิโลสองแสนกีบน้องตีว่า อืมเดินไปก็ได้เดี๋ยวเราเดินไปเอาเอาเองก็แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ชมบรรยากาศตามริมถนนไปด้วยกันนี่คือฟุตบาทอยู่ที่ ฝั่งลาวนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาอย่างที่น้องตีบอกแล้วพัฒนาเยอะกันทิ้งขยงขยะก็เริ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะมีถังขยงขยะทิ้งเป็นที่เป็นทางแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ นะคะถนนหนทางก็สะอาดงามตานะคะทุกคน นะคะก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ค่อยๆพัฒนากันไปก็แล้วกันเนาะพูดถึงตลาดนะคะทุกคนเมื่อตะกี้น้องตีเข้าไปว่าจะไปหาซื้ออะไรนะคะเพื่อจะได้มากินนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ตลาดอยู่ที่นี่นะส่วนใหม่แม่ค้าสาวขายเนาะแม่ค้าสาวขายถ้าเป็นตลาดตอนเช้าตลาดขายผักขายหมี่นี่ก็จะเป็นคนลาวแต่ว่าประเภทขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเครื่องใช้ของสอยเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะถ้าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ส่วนมากก็จะเป็นคนจีนนะคะที่เป็น ส่วนมากนะคะเป็นคนจีนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเจ้าของขายข้าวขายของเนี่ยค่ะเราลอง
ตอนนี้เราก็ เดินใกล้ๆจะถึงอนุสาวรีย์แล้วนะคะทุกคนทางเส้นนี้นะคะตรงนี้จะไปทาง ตลาดเช้านะคะตลาดเช้าชั้นสองจากเมื่อก่อนที่ อ่าก็ถ้าจะพูดถึงก็คือมีการปรับปรุง นะคะการปรับปรุงหรือว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่เจริญมากเลยนะอยู่ที่ลาวตรงนี้นะคะทุกคน อ่าจากเมื่อก่อน กับเดี๋ยวนี้นะคะ โอ๊ย ว่าไม่เหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันเด้อ <coughs> หอบขึ้นเลยนะคะทุกคนหอบขึ้นเลย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหน้าประตูไซกันแล้วจ้าก็ถือว่าไม่ไกลนะคะทุกคนประมาณสักสองกิโลได้นะคะอูสวยงามมากนะคะบรรยากาศฟ้าบันนี้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นทางนี้จะไปสู่เพื่อเรียกว่าออกไปริมโขงนะคะทุกคนไปจุดท่องเที่ยวหลายๆจุดนะคะพูดถึงอยู่ที่เมืองลาวก็ถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะไหมเยอะมากเลยนะคะทุกคนหรือว่าชอบแบบธรรมชาติก็ออกเขตชนบทบ้านนอกไปอย่างเงี้ยค่ะแต่การเดินทางก็ค่อนข้างจะอ่าบางจุดเพื่อนก็ทางดีแล้วนะคะบางจุดก็จะเป็นทางลาดยางนะบางจุดก็การพัฒนาก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะทุกคนก็บางจุดก็ยังเป็นทางลูกรังอย่างเงี้ยหน้าแล้งก็อาจจะเจอฝุ่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะเจอฝุ่นเจออะไรหน้าฝนก็เดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเงี้ยค่ะทุกคนนะคะแต่ว่าเรื่องธรรมชาตินี่สวยงามมากโดยเฉพาะถ้าพูดถึงบ้านน้องตีก็พาถ้าไปบ้านน้องตีน้องตีก็จะพาไปเที่ยวไปเที่ยวแคมงืมล่องเรือนะคะกางเต็นท์นอนที่หาดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสัมผัสธรรมชาติโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ไปกางเต็นท์นอนริมน้ำนะคะบวกกับวิถีชีวิตผู้คนในฝั่งลาวคือแถวบ้านน้องตีเพิ่นก็จะใช้ชีวิตเกี่ยวกับการหาปูหาปลานะคะใส่เรือกีบนะคะทุกคนแล้วก็ปลูกผักปลูกมีปลูกยายาสูบนะคะทุกคนอยู่บ้านน้องตีเพิ่นปลูกยาสูบปลูกฟักทองหรือว่าบักอึนะคะหรือว่าแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมอะค่ะทุกคนปลูกแตงโมปลูกแตงกวาปลูกบักถั่วบักเขือไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบชีวิตแบบพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะหรือว่าเพิ่นปลูกส่วนมากอยู่บ้านน้องตีเนาะเพิ่นปลูกเยอะๆนี่จะเป็นไร่ข้าวโพดข้าวโพดแข็งนะคะทุกคนนะคะจะมีคนมากวาดขยะนะคะเริ่มมีอ่ากลับปรับปรุงแล้วก็เพิ่นจะมากวาดขยะเริ่มให้สะอาดงามตาอย่างนี้ค่ะนี่คือจุดเด่นนี่คือจุดท่องเที่ยวอยู่ที่เวียงจันทน์คืออนุสาวรีย์พระธาตุหลวงแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์เพิ่นจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่อยู่ข้างในให้เราได้เห็นถึงประวัติความเป็นมาเห็นเรื่องราวต่างๆที่เมื่อก่อนนะคะทุกคนแต่ก็ยังว่าแล้วเนาะทุกคนถ้าคนเราถ้ามันอินเกินไปก็ไม่ดีเนาะสิ่งอดีตก็คืออดีตเราเลือกปัจจุบันนะคะเราเลือกสิ่งปัจจุบันและก็อนาคตให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือและอนาคตให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะทุกคนโอเคนะคะคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนี่คืออนุสาวรีย์นะบรรยากาศดีมากวิวก็สวย